สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์หัวเว่ยที่เป็น AG Phone หรือว่าเครื่องที่ไม่มีบริการ Google Service ติดตั้งมาในตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมเท้าความนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมทำวิธีการใช้งานเจ้าตัว True ไอ ดี บนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI AG phone ไปนะครับ ซึ่งเจ้าตัว True ไอ ดี นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีตัวแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดผ่านเจ้าตัว App Gallery ถ้าจะมีก็จะเป็นเจ้าตัว True ไอ ดี Lite นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนตัว Quick App ก็คือรูปแบบเว็บไซต์ปักมายังหน้าจอหลัก แต่มันไม่เหมือนกับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ก็ถูกใส่เข้ามาในส่วนของตัว App Gallery นะครับของทาง Huawei ผมก็โหลดมาใช้งานนะครับ แต่ว่ามันก็มีบั๊กอยู่ ทางผู้พัฒนาแอปเขาก็น่าจะรู้ว่ามีบั๊กอยู่ เขาก็เลยถอดออกจาก App Gallery ไปชั่วคราว แต่เผอิญว่าผมติดตั้งแอปตัวนี้ไปตัวเครื่องแล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยหาวิธีใช้งานให้มันสมบูรณ์นะครับ จนได้วิธีว่าถ้าจะใช้งานได้สมบูรณ์ต้องติดตั้ง MicroG ลงไปนะครับ มันจะใช้งานได้สมบูรณ์ มันจะไม่ติดบั๊กนั่นเองครับ ซึ่งบั๊กที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเราเข้าไปในส่วนตัว True ไอ ดี แล้วเลื่อนไปดูพวกคอนเทนต์ที่เป็นทีวีออนไลน์พวกนี้ครับ มันแตะเข้าไป มันจะค้างแล้วก็เด้งออกเลย แบบนี้นะครับ วิธีการแก้ก็ที่บอกไปนะครับ ให้เราติดตั้งเจ้าตัว MicroG ลงไป พอติดตั้ง MicroG ลงไปตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีเลย โดยไม่ต้องไปตั้งค่าใดๆเลยนะครับ นี่ผมตั้งติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งตัวแอป MicroG ตัวนี้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดจากใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะเข้าไป เห็นไหมครับ มันสามารถดูได้ปกตินะครับ มันไม่ค้างแล้ว มันไม่เด้งออกแล้วนะฮะ อันนี้แค่ติดตั้งเจ้าตัว MicroG ไปอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมาเลยนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าตัว MicroG นะครับ MicroG ตัวนี้มันก็จะทำงานคู่กับอีกหลายแอปเลย โดยคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Google Search กันนะครับ โดย Google Search เนี่ยตัวนี้มันจะไม่สามารถใช้งานได้เพราะไม่มี Google Service ใช่ไหมครับ แต่เมื่อติดตั้ง MicroG ไปคุณจะสามารถใช้งานได้ วิธีการเนี่ยคุณจะโหลดผ่านเจ้าตัวนี้ก็ได้นะฮะ แต่ไปที่แป้นพิมพ์แล้วกดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด Google Voice Search ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปใน Aura Store หรือพิมพ์ Google ไปเลยก็ได้นะฮะเนี่ยถ้าพิมพ์ Aura Store แล้วก็แตะเข้าไป แล้วก็พิมพ์คำว่า Google ลงไป หรือว่าจะเป็นตัว แหล่งดาวน์โหลดแอปอื่นๆก็ได้นะครับ จะเป็นพวกตัว เอ พี เค พี แอล หรือว่าจะเป็น P Search ก็ได้เนี่ยให้เรา ติดตั้งตัวนี้ลงไปนะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะลองติดตั้งให้ดูผ่านเจ้าตัวแป้นพิมพ์ของหัวเว่ยนะครับ นี่ครับให้กดตรงนี้ค้างไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด มันก็จะเด้งไปที่ตัวแอปตัวเดียวกันนะครับ ก็กดติดตั้งลงไป มันก็จะดาวน์โหลดติดตั้ง นะตัวนี้ตัวตัว Google ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวการสั่งงานด้วยเสียงนั่นเองนะครับ ตัวนี้กำลังดาวน์โหลดนะเดี๋ยวผมดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็ทำให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันเลยนะครับเผื่อใครอยากจะใช้การสั่งงานด้วยเสียงผ่านเจ้าตัวคีย์บอร์ดของทาง Huawei รวมถึงใครที่อยากใช้แอปตัวนี้นะครับถ้าติดตั้ง MicroG ไปคุณจะสามารถใช้งานได้ แล้วผมก็จะแนะนำแอปพลิเคชันอีกเพิ่มเติมอีกสองแอปด้วยนะครับที่สามารถใช้งานคู่กับ MicroG ได้นะครับอ่ะโอเคติดตั้งลงไปเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเขากำลังทำการติดตั้งลงบนตัวเครื่องให้เรา โอเคนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะใช้งานนะครับให้เราไปตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับไปที่ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับตั้งค่าแอปพลิเคชันแล้วก็พิมพ์ไปที่ในส่วนของตัว Google นะครับแล้วก็เลือกตัว Google ที่เราติดตั้งลงไปนะฮะแล้วไปเลือกอนุญาตนะครับกดอนุญาตให้หมดเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาเรียกหา สิทธิ์การเข้าถึงเนี่ยเราไม่ได้เปิดมันจะใช้งานไม่ได้บางทีมันก็เด้งไม่ได้เกิดจากแอปใช้งานไม่ได้เกิดจากเราไม่ได้เปิดอนุญาตแอปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมอนุญาตหมดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับให้เขาเข้าที่ตั้งค่าเหมือนเดิมเลื่อนลงมาที่ระบบและการอัปเดตเลือกไปที่แป้นพิมพ์และภาษาหรือว่าภาษาและแป้นพิมพ์เลือกเปิดในส่วนตัว Google พิมพ์ด้วยเสียงเปิดไว้นะครับ แล้วก็ แตะเข้าไปด้านหลังนะครับแล้วก็เลือกภาษาเพิ่มเติมนะครับมันเลือกภาษาอีกภาษาหนึ่งคือภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษจะเลือก ยู เอส ยู เค หรือว่าตัวไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถใช้งานในส่วนตัวพิมพ์ด้วยเสียงได้แล้วนะครับก็แตะเข้าไปที่คีย์บอร์ดกดตัวรูปไมค์ตรงนี้ค้างไว้ Instagram เนี่ยผมพูดแล้วนะครับก็พิมพ์ให้เราเลย นี่นะฮะก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวใช้งานผ่านเจ้าตัวคีย์บอร์ดของทางหัวเว่ยหรือว่าตัว Swipe Keyboard นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับต่อมานะครับอีกอันหนึ่งนะฮะถ้าเราเข้าผ่านตัวแอปตัวนี้เราก็ได้เช่นกันนะครับเราแตะเข้ามา อ่าบางอย่างมันจะใช้งานไม่ได้เพราะว่าในตัวเครื่องไม่มี Google Service นะครับอย่างตัวเขาบอกว่า Discover เนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้เราไม่เป็นไรเราจะใช้สั่งงานด้วยเสียงเช่นผมจะ ผลฟุตบอลวันนี้ นี่นะครับเราก็สามารถใช้งานสั่งการด้วยเสียงได้เลยนะครับนี่แค่นี้เองนะครับก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับเผื่อใครที่อยากใช้แอปพลิเคชัน Google Search ตรงนี้นะครับแค่ติดตั้งเจ้าตัว MicroG ไปก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ไปตั้งค่าเพิ่มเติมอย่างที่ผมบอกไปนะครับจะได้ใช้คู่กับคีย์บอร์ดหัวเว่ยที่เป็นเจ้าตัว Swipe Keyboard ได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับอีกสองแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานคู่กับ MicroG ได้ที่ผมทำการทดสอบนะครับแอปที่หนึ่งนะฮะก็คือในส่วนของตัว อันนี้ครับ ราคาทองวันนี้ นี่ครับ ตัว Siam Gold สยามตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเกี่ยวกับตัวราคาทองคำนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีในส่วนของตัว MicroG เนี่ยมันจะเด้งนะครับ แต่ว่าถ้ามี MicroG จะสามารถใช้งานได้ นี่เราติดตั้งลงไปนะครับ กดเปิดเลย กดอนุญาต อนุญาตนะครับ อ่าเนี่ยพอกดเปิดปุ๊บมันก็จะเด้ง เจ้าตัว MicroG มันก็จะเด้งขึ้นมา เราไม่ต้องลงชื่อก็ได้นะครับ หรือถ้าใครกดลงชื่อก็ลองลงชื่อดูก็ได้นะครับ ส่วนที่ผมลองเนี่ยมันลงชื่อไปมัน fail มันมันลงชื่อไม่สำเร็จ แต่ว่าแค่ back เข้าไป แล้วกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง เราก็สามารถใช้งานได้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเข้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเวลาเข้ามาแล้วมันเข้า มันถามหาในส่วนของตัว MicroG นะครับ เรากด ยกเลิกไปนะครับ แล้วก็ refresh หน้าจอ คราวนี้เราก็สามารถใช้งานได้ อันนี้คือแอปพลิเคชัน Siam Gold อีกแอปหนึ่งที่มาแนะนำกัน และก็อีกหนึ่งแอปนะครับที่เมื่อคุณติดตั้ง MicroG แล้วสามารถใช้งานได้นะครับ นั่นก็คือที่ผมทดลองนะครับ ก็คือในส่วนตัว แอปพลิเคชัน Toyota Privilage นะฮะ ครับแอปพลิเคชันตัวนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราไม่ติดตั้ง MicroG เนี่ยมันใช้งานได้ แต่ว่ามันก็จะใช้งานแล้วก็จะเด้งนะครับ บางทีมันก็เข้าเข้าอยู่ใช้งานอยู่มันก็เด้งออก เข้าเข้าอยู่มันก็เด้งออกนะครับ มันจะใช้งานได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าถ้าเราติดตั้งในส่วนของตัว MicroG ลงไป มันจะสามารถใช้งานได้ตามปกติทั่วไปเลยนะฮะ โอเคครับ กดติดตั้งลงไปนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ อนุญาต อนุญาตนะครับ นี่ครับ นี่ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยมันเข้าเข้าอยู่เดี๋ยวมันก็จะเด้งออก นี่ครับ เข้ากดเข้าฟังก์ชันนู่นนี่นั่น มันก็จะเด้งออก มันจะใช้งานไม่ได้ แต่อันนี้สามารถใช้งานได้ อ่ะ เดี๋ยวผมทดสอบให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ ว่าถ้าผมลบ MicroG ออกไป แล้วมันยังใช้งานได้อยู่หรือไม่นะครับ ผมจะลองลบ MicroG ออกไปนะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลองมาสักครู่หนึ่งให้มันลบออกจากตัวเครื่องให้เรียบร้อยก่อน มาทดสอบกันนะครับ อ่ะ อันแรกก่อนเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัว Google ก่อนเลย เด้งเลยนะครับ ต่อมา Siam Gold หรือว่าดูราคาทองคำก็เด้งเช่นกัน คราวนี้มาดูที่ Toyota Toyota เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ แต่ที่บอกไปนะครับ เวลาเข้าบางฟังก์ชันเข้าเข้าอยู่มันใช้งานเนี่ย มันก็จะเด้งออก เนี่ยแบบนี้มันเด้งออกแล้วเห็นไหมครับ มันใช้งานไม่ได้ เนี่ยมันเด้งออกแล้ววิธีการที่บอกไปนะครับ ก็แค่ติดตั้ง MicroG ลงไปนะครับ ซึ่ง MicroG ตัวนี้ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมาเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่ติดตั้งลงไป ผมแนะนำว่าติดตั้งเสร็จคุณก็ซ่อนไปก็ได้นะครับ ถ้ามันเกะกะลูกตานะครับ เห็นไหมฮะแอปต่างๆ ที่มันเด้งมันก็จะสามารถใช้งานได้ แต่อย่างบางแอปที่มันลงชื่อกดยกเลิกไปก็ได้นะครับ แล้วก็กด refresh หน้าจอนะครับ อย่างเงี้ยอย่างตัว Siam Gold ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนตัว Google ก็สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวคลิปแนะนำนะครับ MicroG กับแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็มีทั้งเจ้าตัว True ไอ ดี นะครับ ตัว Google Search นะครับ แล้วก็ในส่วนตัว Siam Gold แล้วก็ Toyota Privilage นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้เท่านี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ